สวัสดีค่ะ เราทุกคนคงมีภาพจำเกี่ยวกับคุณครูในดวงใจนะคะ คนที่เราเคารพรัก แล้วก็ยังนึกถึงอยู่เสมอ
ครับ เป็นเรื่องที่คุ้นเคยกันดี
วันนี้เราจะมาคุยกันลงลึกถึงเรื่องราวของคุณครูท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นเหมือนแบบอย่างของคำว่าแม่พิมพ์ของชาติจริงๆ
อือหือ
เรื่องนี้มาจากบทความแม่พิมพ์ของชาติ คุณครูในดวงใจค่ะ ซึ่งเล่าถึงชีวิตของคุณครูสุวภัทร สุพลจิต หรือที่เราจะเรียกกันว่าแม่สาว
ครับ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดใหม่ห้วยลึก สังกัดสพพนครปฐมเขตหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ผู้เขียนบทความนี้คือพี่จักร เขาได้มีโอกาสไปพูดคุยกับแม่สาวโดยตรงเลยตอนช่วงที่ท่านใกล้จะเกษียณพอดี
อ๋อค่ะ
ก็เลยได้ฟังเรื่องราวชีวิตที่แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาสำรวจเรื่องราวของท่านกันค่ะ ว่าอะไรที่ทำให้ครูคนหนึ่งทุ่มเทได้มากขนาดนี้ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้การทำงานของท่านมันส่งผลกระทบต่อชีวิตคนอื่นมากมาย ทั้งๆที่ท่านเองก็อาจจะไม่ใช่คนที่สังคมรู้จักในวงกว้างเลย
ครับผม เริ่มต้นกันที่ชีวิตช่วงแรก ๆ ของท่านเลยไหมครับ การเป็นครูดอย
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะในยุคนั้น การเดินทางอะไรต่างๆ มันน่าจะลำบากกว่าตอนนี้เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ บทความบรรยายภาพไว้ชัดเจนมาก เรื่องความทรหดอดทน
อืม นึกภาพตามแล้วก็ อือหือ การขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าลมหนาวจนมือไม้แข็งชาไปหมด
ครับ ต้องปีนเขา ลุยหมอก เพื่อไปสอนหนังสือทุกวัน
โห แค่ฟังก็รู้สึกถึงความมุ่งมั่นมากๆแล้วค่ะ
คนที่บ้านนี่ถึงกับน้ำตาซึมเลยนะครับ พอเห็นสภาพท่านกลับมาแต่ละวัน
อืม เข้าใจเลยค่ะ แต่อะไรคือแรงผลักดันคะ ที่ทำให้ท่านยืนหยัดทำแบบนั้นได้นานขนาดนั้น
ตรงนี้น่าสนใจครับ บทความชี้ไปที่ประสบการณ์ส่วนตัวของแม่สาวเอง คือท่านเคยผ่านความยากจนความลำบากมาอย่างมากก่อน
อ๋อ ประเด็นนี้สำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลย ที่ทำให้ท่านเข้าใจหัวอกเด็กๆที่ขาดแคลน
เพราะท่านเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน ไม่ใช่แค่มองจากข้างนอกด้วยความสงสาร แต่เป็นการมองด้วยความเข้าใจจริงๆจากประสบการณ์ตรง
ดีมาก
คำพูดไหนคะ
ท่านบอกว่า ครูไม่ใช่แค่คนสอนหนังสือ แต่คือคนที่พาเด็กออกจากความมืดมนของชีวิต
โห คำนี้ทรงพลังมากเลยค่ะ
ครับ มันชี้เลยว่าปรัชญาการเป็นครูของท่าน มันไปไกลกว่าแค่เรื่องสอนตามหลักสูตร
อืม ใช่ค่ะ
แต่เป็นการมองเห็นความต้องการอื่น ๆ ของเด็กด้วย ที่ครูทั่วไปอาจจะมองข้ามไป เพราะท่านเคยมืดมนมาก่อนไงครับ
ค่ะ เลยรู้ว่าแสงสว่างที่เด็กๆต้องการอาจจะไม่ใช่แค่ความรู้ในตำราอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นโอกาสการสนับสนุน หรือแม้แต่ความเข้าใจง่ายๆ
ครับผม และด้วยความคิดแบบนี้แหละครับ ที่พาให้ครูตัวเล็กๆ คนหนึ่งบนดอย เติบโตในสายอาชีพมาเรื่อยๆ จนได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
อะไรคือปัจจัยเบื้องหลังความสำเร็จตรงนี้คะ นอกจากความเข้าใจในตัวเด็กๆแล้ว
บทความจะเน้นเรื่องความตั้งใจจริง ความรักในวิชาชีพครูมากๆ แล้วก็เอ่อความศรัทธาในเรื่องการให้แบบไม่สิ้นสุด
การให้
ครับ มองได้หลายมุมนะ มุมหนึ่งก็คือ พลังใจมหาศาลที่มาจากการอุทิศตน อีกมุมก็อาจจะสะท้อนวิธีคิดว่า การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในคน โดยเฉพาะเด็ก
ค่ะ แล้วที่น่าประทับใจมากๆอีกอย่างก็คือ การที่ท่านทำงานแบบปิดทองหลังพระมาตลอดชีวิตเลย
ๆ ใช่ครับ ไม่เคยออกสื่อ ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเลย
แต่กลับสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตเด็กๆมาแล้วไม่รู้นับกี่ร้อยกี่พันคน ตรงนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่าที่แท้จริงของงานด้านการศึกษาได้บ้างคะ
มันก็เป็นการตอกย้ำนะนะครับว่า ผลกระทบที่แท้จริงบางที มันอาจจะไม่ได้วัดกันที่ชื่อเสียงหรือการยอมรับในวงกว้างเสมอไป
อืม
แต่มันคือความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในตัวบุคคล ที่พอรวมกันมากๆเข้า มันก็กลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ เรื่องของแม่สาวนี่ทำให้คำว่าแม่พิมพ์ของชาติมันมันจับต้องได้จริงๆอะครับ ไม่ใช่แค่นามธรรม
ค่ะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลย แล้วความทุ่มเทนี้ก็ไม่เคยลดลงเลย แม้จะใกล้เกษียณแล้วก็ตาม พี่กักเล่าว่าท่านทำงานจนถึงวันสุดท้ายจริงๆ
ใช่ครับ ไม่มีการแบบว่า ชะลอหรือวางมือก่อนเลย
วันสุดท้ายของการทำงาน ท่านก็ยังเดินตรวจห้องเรียน พูดคุยทบทวนแผนพัฒนาโรงเรียน พูดคุยทักทายเด็กๆเหมือนทุกวัน
มาสะท้อนจิตวิญญาณความเป็นครูที่อยู่ในตัวตนเลยนะครับ ไม่ได้ผูกติดกับตำแหน่งหรือสถานะราชการ แต่มันคือตัวท่าน คือความผูกพันที่ฝังลึกจริง ๆ นะครับ
เหมือนการทำงานให้สมบูรณ์ที่สุดจนหยดสุดท้ายจริงๆนะคะ
ครับผม
แล้วภาพบรรยากาศวันเกษียณที่เล่ามาก็ซาบซึ้งมากๆเลยค่ะ มีคุณครูมีลูกศิษย์ลูกหาจากหลายที่หลายรุ่นมาร่วมงานกันเยอะแยะ
ใช่ครับ มีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แล้วก็น้ำตา
น้ำตาแห่งความซาบซึ้งนะคะ
ครับ ภาพนั้นมันคือบทสรุปที่มีชีวิตชีวาที่สุดเลย มันคือเครื่องยืนยันถึงสิ่งที่แม่สาวได้สร้างไว้ตลอดหลายสิบปี น้ำตาเหล่านั้นไม่ใช่แค่อาลัย แต่เป็นความขอบคุณความผูกพันจากคนที่เคยได้รับความเป็นครูจากท่านจริง
เป็นมรดกที่แท้จริงที่ท่านทิ้งไว้นะคะ
ๆ แน่นอนครับ
พอเราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ย แก่นแท้ของเรื่องราวแม่สาวที่เราสัมผัสได้ก็คือความเสียสละ ความเห็นอกเห็นใจที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของท่านเอง แล้วก็ความมุ่งมั่นอุทิศตนเพื่อการให้อย่างแท้จริงตลอดชีวิต
ถูกต้องครับ คุณค่าแบบนี้มันอาจจะวัดเป็นตัวเลขหรือชื่อเสียงได้ยากนะ แต่ผลกระทบต่อชีวิตคนนี้คือชัดเจนมาก สร้างแรงบันดาลใจแบบเงียบๆ แต่ว่าหนักแน่นแล้วก็ยั่งยืน
เรื่องราวนี้ก็ทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ ว่าในบริบทสังคมปัจจุบันที่มันซับซ้อนขึ้น มีความท้าทายใหม่ ๆ เยอะแยะคำว่าแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยควรจะมีความหมายหรือว่าถูกตีความไปในทิศทางไหนได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่ชวนคิดมากครับ แล้วมันอาจจะนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นอีกว่า ไม่ว่าจะเป็นครูหรือคนในวิชาชีพอื่น ๆ ที่ทำงานเกี่ยวกับการสร้างคน สร้างอนาคตเนี่ย
ค่ะ
อะไรคือคุณสมบัติแกนกลางที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ ถ้ามองจากเรื่องราวของแม่สาว เราอาจจะเห็นว่าพลังของความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ ความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนอื่น แล้วก็การอุทิศตนเพื่อเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าตัวเอง
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่เสมอ ไม่ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตามนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ